เขาไปป่าลำไยกัน
เอกไม่อยู่เลยเอกต้องกลับแล้วตอนนี้
นี่รองเท้าเอกอยู่นี่นี่รองเท้าเขาอะโหร่องรอยเขาเล่นน้ำกัน คุณแม่อยู่โน่น1 2 3 4โอ้ขนุนเอาลองเอาบูทมา โอ้ขนุน โห ขนุนนะคะ โอ้บักมี่บักมี่ รองเท้าบูทเข้าไหน อ่ะหมูหมูหมูจำนี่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 1 2 3 4 1 2 3 4จำนี่ เอาไปเลย ทำอะไรพ่อเพียง ทำอะไร ฮะ นี่ ก็จะเป็น ทุ่งนาของค่อยทุ่งนาของเรานะคะ บรรยากาศโอ้บรรยากาศ สุดยอด อันนี้ก็จะเป็น สวนลำไย ของเรา สวนลำไยของเรานะคะ ลำไยกำลังออกโอ้พี่ลำไยกำลังออกดอกออกลูก คุณอะเต็มเลย ทำไมไม่เอาลูกนี้ล่ะลูกใหญ่ๆเนี่ย อ้วน สวัสดีครับสวัสดียัง สวัสดีครับสวัสดีครับ ทำอะไรกัน
เล่นสาย
ฮะ
เล่นสาย
เล่นทรายพ่อทำอะไรเหรอ
เนื้อย่าง
พ่อก็เดียย่าแม่ล่ะฮะ
เนื้อย่าง
ดูดิอู้ไปดูลำไยเรา ลำไยดิเก่งกาไปดูลำไยสิ
มันใหญ่ๆมาก
ไหนไหนไหมไปดูดิโอ
เจ๊กินอร่อยมากเลย
้ ไหนกินได้ยัง กินยังไม่ได้
สดๆเลย
นะ ไหนสุกยังดูดิ ป้าดูดิ
ยัง
ไหน ยังไม่สุก
โอ้ลูกใหญ่อยู่
ไปดูไปต่อไปต่อไปต่อต้นนู้นไปเก่งกาเดิน เก่งกาเดิน
โอ้ ต้นนู้นโคตร
ไหนต้นไหนต้นไหนชี้ดิชี้ชี้
ต้นนี้โคตรตาลแกะให้หน่อยหน่อยจะกิน
ครับ ไหนไหนป้าแกะดู
จะแกะได้
โอ้มันยังแข็งอยู่เลย
ของ
เดี๋ยว
ยังไม่แข็ง ยังไม่แข็ง
มันแข็งอยู่เลยโอ้แกะยังไม่ได้ กินยังไม่ได้เก่งกานะดูดิ
หน่อยอยากกิน
เดี๋ยว
จะปอก
ไปเดินเดินไปนู่น
อร่อย
โอ้พอเพียง กับเก่งกาดู ลำไยของเรา ลำไยนะคะโอ้กำลังเป็นหน่วย กำลังเป็นหน่วยดกมาก ลำไยจากสวนอันนี้สวนใคร
สวนพอเพียง
สวนพอเพียงเย้สวนแม่ลำแม่อะไร แม่มาลัย เดินเดินเดินมา เร็วเร็วเร็วโอ้ พอเพียง โอ้พอเพียงชี้ถึงไหมนี่ดูดิ พอเพียงโอ้โหลำไยของเราโอ้ ลูกใหญ่มากไปเดินเก่งกะ
อุ้ย โอ้ลูกใหญ่ไปด้วย
ไหนดูดิ
เนี่ยเม็ด
กินได้ยังดูสิ
ได้แล้ว
อ่ะลองชิม โอ้อร่อยไหม โอ
ไหน ลองชิม้ดู
ไปแอนคุณพ่อทำอะไรอยู่ไปดูดิ คุณพ่อเธอทำอะไรอยู่ไปดูดิ โอ้โห ให้ยังอ่ะ โอ้โห ได้หยาเตอ เอาแล้วบักม่วงที่ว่าเหลืออยู่ตรงไหนพาวินี่ ให้พูดเหลือบ่ ให้พูดเบิร์ดละแม่นบ่ เออ ถ้างั้นก็เก็บอันนี้ไปให้นะปอง เดี๋ยว โอ้อันนี้เขาทำ ปลูกตะไคร้กัน นี่เขาปลูกตะไคร้ นี่กำลังดายหญ้ากันอยู่ ป๊าด เศรษฐีตะไคร้แล้วเนี่ย